วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแสดงการใช้โปรแกรม Smartbiz สามหกหก ประกอบการทำโปรเจกต์วิชา ACC สามสองห้าศูนย์ ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง จัดทำโดย นาง Orawee Klinsookhom รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สองห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเก้า เสนอหัวข้อ รับชำระหนี้จากลูกหนี้ พิมพ์เป็นไฟล์ PDF ให้ลูกค้า รายการค้าวันที่ ห้า มกรา รับชำระหนี้ค่าสินค้าจากบริษัท เอส เอ็ม อี จำกัด สำหรับใบส่งของใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ ได้รับเช็ค ธนาคารกรุงไทย สาขาระยอง เลขที่เช็ค ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม ลงวันที่ สิบห้า เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า อันดับแรกเราก็จะมาเลือกที่ระบบการขายนะคะ แล้วก็เลือกรับชำระหนี้ค่ะ กดเพิ่ม เปลี่ยนวันที่เอกสารนะคะ เป็นวันที่ ห้า เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็มาเลือกที่เอกสารอ้างอิงค่ะ เลือกเป็นบริษัท เอส เอ็ม อี จำกัดนะคะ ยอดเงิน ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็เลื่อนมาตรวจสอบข้อมูลนะคะ โดยลูกค้าจ่ายเป็นเช็คนะคะ เลขที่เช็คจะเป็น ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม ค่ะ จำนวนเงิน ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ แล้วอันดับต่อไปเราจะมาส่งไฟล์ PDF ให้ลูกค้านะคะ โดยเลือกที่จุดสามจุดข้างหลังค่ะ แล้วก็กดพิมพ์ค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดไฟล์ที่จะส่งให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีรหัสลูกค้า ชื่อลูกค้า แล้วก็มีสินค้าที่ลูกค้าซื้อ ยอดรวมที่ต้องชำระ แล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ